สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกท่านคลิปนี้มาอัปเดตพื้นที่สีแดงพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ว่ามีจังหวัดอะไรบ้างจะต้องระมัดระวังนะคะพร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้ สิบ กรกฎาคม หกห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือตอนบนประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักถึงหนักมากขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยจะมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งไปจนถึง สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า มาเช็คพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกมากๆในวันนี้มาเช็คกันเลยค่ะได้แก่จังหวัดระนองพังงาจันทบุรีตราดหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครขอนแก่นชัยภูมิโคราชและบุรีรัมย์ค่ะให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเป็นพิเศษนะคะถัดมาเรามาเช็คพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนตากลำปางแพร่น่านสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกเลยเพชรบูรณ์นครสวรรค์ลพบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีระยองกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามและอยุธยากระบี่ตรังนครพนมกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะพื้นที่ที่กล่าวมาดังต่อไปนี้ก็เตรียมตัวระวังเรื่องฝนตกหนักฝนตกหนักมากระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้กีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย